มาเรามาเข้า TikTok กัน แข่งกันไหม TikTok ใครมีผู้ชายคนนั้นแพ้ TikTok เราไม่มีแน่นอนเพราะเราไม่เคยมีคนรู้จัก
今夜我又失眠，一个人的房间，我把灯光都熄灭，好像
เปิดรีเวิร์ให้ดูแป๊บนึงนะ
ได้感受到ความรักของเรา
สามสองหนึ่ง
พี่ส่งโจรแต่ว่าพี่อะโอนไวถึงพี่ส่งโจร
โอเคครับ
Nothing beats
Yo, what's up, everybody?
ตบมือถ้าคุณอยากสอบผ่าน
Seven, eight, nine. Because of you I shine.
ไปทุกคนเราไปเล่นแบบปลูกสวนกัน ให้ดูแค่นี้แหละ รอมันเข้าก่อน เสียใจเมื่อวานยังไม่ได้เข้า Free Fire อ่ะ ลืมเลยอ่ะ แล้วเมื่อวานก็ลืมเปิดเพลงด้วย ไม่มีใครบอกเลยอ่ะโห บอกกันหน่อยก็ได้เนาะ เราได้เข้าร่วมประสบการณ์กับใครเนาะใครเนาะ ทุกคนฟักทองเราปักหรือว่ามันอะไรอ่ะทำไมฟักทองเราเป็นอย่างนี้ เย้ รับ ยอมรับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ใจดีมากค่ะ มีคนให้ของเราด้วย เขาใจดีจังเลยอ่ะ อย่าดังน้อง แล้วต้นแก้วมังกรเราต้องเก็บยังไงอ่ะ อย่าดัง ที่ตอนนี้ก็ไม่อยู่นี่แล้วนะ นี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะของเราว่างเปล่าว่า เฮ้ยอย่าดัง อุ๊ยมันมีไทเกอร์ดังมากตะโกนแหกปากไม่รู้ทำไม ไม่ไม่รู้น้องมันตะโกนหาภาษาเลเซอร์เลยนะ อันนี้โปรดใช้จักรยานในการรับชม อันนี้เราไม่ว่ากันนะเราอาจจะหลุดพูดคำหยาบนิดนึง มันเราเก็บไม่เป็นอ่ะ ใช่ไหมวะ เพื่อนเคยสอนอยู่ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เรามือโปรเรากระโดด เก็บได้ เห็นไหมล่ะ ไปร้านค้าดีกว่า ได้เงินเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ทันมอง ไปลูฟู เราสนจนสุดเลยอ่ะส่วนเขามีแต่ของดีๆอ่ะ อันนี้ได้อุ๊ย คนรู้มีใครมีมีใครส่วนจนกว่าส่วนของเราไหมอ่ะ แต่ว่าส่วนเราจนสุดแล้วนั่นน่ะ ที่เรามีได้ก็เพื่อนนี่แหละ ว้าว
ผสม เยี่ยวแตก
ทำไมเราเก็บไม่ได้อ่ะ
เยี่ยวแตก
มันมาร์กเหรอ
เยี่ยวแตก
ไม่ได้นะ
แตกมาต่อแถว ต่อ แถวต่อ
คนดูเราหาเราไปเอาอันนั้นดีกว่า เราทำอาหารกันไหม อร่อยนะ
แตกหันหน้ามาดิ
ฝีมือเราอร่อยจะตาย
อุ้ยหน้าแตกโคตรใหญ่
หมาไม่แดกแต่คนแดก ว่าอีอูเอียอยู่ไซนอไซนอ อุ้ยบ้านเขามีอันนี้ตัวด้วยว่ะรอดรอด
เขาก็
ไซอ่ะ
ตอนที่เขาไปเที่ยวตอนวันหยุดอะ
คืออะไรอ่ะ
เขาอะเห็นมันปั๊บด้วย มันปันไหน ก็ ตอนที่เขาไปเที่ยวตอนวันหยุดไง เที่ยวที่ไหน ก็
อุ้ยคนนู้คนนี้เขาใจดีมากเลยอ่ะ
แต่มันมี
อุ้ยเขามากดไลค์ให้เราด้วยอ่ะ วิดีใจอ่ะ
ไม่ใช่
นานๆทีจะมีคนกดไลค์
เราจะเกาะกำแพงนี้
แป๊บนึงนะ
เรื่องมัน
ทุกคนตอนนี้ต้นไม้เราก็เต็มแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่ ใครทักอะไรมาเอ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะ
ที่
แก้วมังกรไม่แก้วมังกรตุดอยู่เราอยู่ไหนเนาะ
ไม่ได้
ไม่เอาขี้เกียจ
ทีนี้จะแพง
ได้แปดพัน ไปขอเพื่อนคนนั้นอุ๊ย
ไหนพันพันกับ
เฮ้ย มันไม่ใช่นะ เฮ้ย
ขนาดเป็น
ไอไอสองไอสองไอไอไอสองตัวนี้มันอวดรวยกันว่ะ
เลยเขาจะได้ไปเล่น
จะไปขโมยได้ไหมเนี่ยสามสิบสามสิบเจ็ด Robux ไม่ดีกว่า เราไม่มีเงิน
ไม่หยุดจะเล่นเกม
อยากขโมยยังเลยอ่ะมันจะมีอยู่คนนึงเว้ยตอนนั้นที่มาเล่นกับพ่อแล้วคนเนี้ย ส่วนต้นดอกไม้มันใหญ่ใหญ่มากบางทางเข้าของเราหมดเลย แบบ จังหวะนั้น ถ้าเกิดมีเงินนะเติมแค่สามสิบเจ็ด Robux ใช่ไหม นี่แหละเดี๋ยวขโมยแม่งเลย อะ ฮะ ที่เรากดอะไรอะทุกคน
ต้องไปก่อน แต่งตกแต่ง
ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เรากดอะไรอะเราก็ไม่ได้กดอะไรนะ
แม่เกิดกันหรอกไหม ไหน
อุ้ยเจ็ดนาทีแล้วแล้วมันจะมีคนดูไหมเนี่ย
ไปเมืองแชนะ มาใส่
ไม่มีเลยเหรอโอ้อันนี้มันใช้ยังไงอ่ะ มันใช้ยังไงอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเพื่อนเรามาเดี๋ยวไปขอของเพื่อนดีกว่า เพื่อนมีเงินอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าเก้าล้าน โคตรเยอะ ดูสภาพเราดีบ้านเราโคตรจนเลย
แป้งมาเราโทรศัพท์ตั้ง ไม่อะ อะไร
เราหัดไปซื้อของมันเขาบ้านเถอะ
แหละ ไอ้มันหักแล้วอ่ะ
อันนี้มันได้ประโยชน์เหรอทุกคน นี่แหละเดี๋ยวเราปลูกนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปขอเพื่อน
ลงได้ไหม ไม่ได้
คืออะไรอ่ะ
ไม่
อุตส่าห์ซื้อมาแล้วมันหายไปไหนนี่ใครติดบั๊กหมดแล้วบ้างเนี่ยโมโหมาก
ไม่ได้ มันต้องไม่ได้
นี่ไม่มีอะไรซื้อเลยอ่ะ ก็ซื้อก็ซื้อแครอทแน็กเถอะ ก็ก็อุ๊ย อุ๊ย อ้า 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 เราขอบคุณเขาดีกว่า ขอบคุณอุ้ย อ้าวอีกแล้ว อ้า ใจดีมากอุ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ รวยมาก โอ้ย สต็อปคลิปไป เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน ดีใจมากทุกคนเรารวยแล้วแต่เรายังไม่เอาไปขายหรอกเราไปเปิดว่าพ่อดีกว่านี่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 ทุกคนรอตอนกลางคืนนะเดี๋ยวเราจะกลางคืนไปอวดพ่อ พ่อเรามีเงินอยู่แค่ห้าหมื่น นี่แหละเราจะอวดพ่อ ยิ้วยิ้วยิ้ว อย่าบอกพ่อเรานะ ไปขายดีกว่า งั้นเราจะได้เงินเท่าไหร่ เราไม่ต้องอวดมันละ สิบล้าน สิบล้าน โอ้ my god ชีวิตเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ยเนี่ย ไม่ได้จะเข็ดนี่ นี่เรา stop คลิปกันนะ แค่นี้แหละเราไม่มีทำแล้วเอาดีกว่า สเตย์ เจ้าไหนจ๊ะ